กาตุ ไม่รู้ว่าต้องพูดยังไงก่อนนะ ก็ ก่อนอื่นเลยผม อัฟฟานอุมา นักศึกษามหาวิทยาลัยฟาตอนี คณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ชั้นปีที่สาม แล้วก็คนนี้เป็นรุ่นน้องผมครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ผมอามีนตาเยะนะครับ ปัจจุบัน เพิ่งจบจากอัตตันครับ มหกปีนี้ครับ
ครับก็ผมสองคนก็เป็นนักกีฬาปัญจศิลัต ของนราธิวาสด้วยเหมือนกัน ก็ฝึกมา หลายปีแล้วนะดูหน้าตาน่าจะแก่แล้ว นะส่วนน้องคนนี้ก็เป็นรุ่นน้อง ก็ฝึกมาห้าปี ของผมนี่ฝึกมาแปดปี เป็นแค่นักกีฬานะครับไม่ใช่ว่าเป็นโจร <laughs> ไม่ใช่นะว่าเป็นชุดดำว่าเป็นโจรไม่ดีไม่ดี ก็ ที่ฝึกมาก็เป็นวิชาที่สำหรับป้องกันตัวเท่านั้น ปัญจศิลัตสอนให้รู้จักป้องกันตัว ไม่ใช่รู้จักให้ทำร้ายใครไม่ใช่ว่ารู้วิธีต่อยหรือวิธีจับกระดูกหรือจับเอ็นแล้วไปทำร้ายเพื่อน แต่ศิลัตสอนให้เรารู้จักดูแลคนรอบข้าง ให้ปลอดภัยเสมอ ครับเอาเป็นว่าเดี๋ยว เริ่มเข้ามากันเยอะแล้ว เอาข้างข้างนอกอีกมีไหม ยังมีนะ โอเคครับเดี๋ยว ผมจะแสดง การได้รำของปัญจศิลัตของผมก่อน อ่าอีกอย่างหนึ่งคือ ศิลัตที่ผมเรียนคือศิลัตนุซันตารอจะมีโลโก้สีเหลืองๆแบบนี้ สองคนมาจากสำนักเดียวกันถ้าเกิดว่ามีโลโก้แบบอื่นว่าในนราธิวาสมีหลายโลโก้แต่ถ้าโลโก้ตัวนี้ไม่ว่าจะอยู่ที่จังหวัดไหนก็ตาม ประเทศไหนก็ตามถ้ามีโลโก้ตัวนี้ เราคือนุซันตารอเป็นองค์กรครอบครัวนะถ้าเกิดว่าผมไปที่ ฝรั่งเศสเราไปเจอโลโก้นี้แสดงว่าเขาเรียน ศิลัตเหมือนกับผมซึ่ง ครูหรือปรมาจารย์คนเดียวกันสืบทอดลงมา แต่ถ้าเป็นโลโก้อื่นเขาก็เป็นศิลัตเหมือนกันเป็นพี่น้องแต่ว่าเราอยู่กันคนละบ้าน คนละครอบครัวแค่นั้นเองแต่ก็เป็นวิชาศิลัตเหมือนกันครับเดี๋ยวผมจะแสดงการได้รำ ให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วก็เดี๋ยวจะสาธิตป้องกันตัว ส่วนหนึ่งให้พี่ๆน้องๆได้รู้ว่าปัญจศิลัตนั้นสอนอะไรบ้างแล้วก็จะแสดงการต่อสู้ ที่ไม่ใช่การต่อสู้ในสนาม แต่เป็นการต่อสู้ที่ใช้ได้ในชีวิตจริง ครับบางคนบอกว่าศิลัตใช้ไม่ได้แต่ผมว่ามันอยู่ที่คนมากกว่าถ้าขี้เกียจซ้อมก็คิดว่าน่าจะใช้ไม่ได้ ครับ โอเคครับเชิญรับชมครับ ฮัลโหล อ่าครับที่เห็นเมื่อกี้คือการได้รำส่วนหนึ่งของ ปัญจศิลัตนะครับ บางคนบอกว่า ศิลัตรำทำไม รำแล้วโดนนักมวยมาเตะดิ อ่าแน่นอนในหัวของเราต้องมีรำรำแบบนี้โดนเตะแล้วแบบนี้ ใช่ไหม ผมเชื่อว่าหลายๆคนต้องเคยได้ยินหรือไม่ก็คิดเอง บางคนบอกว่า โอ้ศิละนี่แพ้มวยอยู่แล้ว บางคนบอกว่าโอ้มวยแน่นอนอยู่แล้ว บางคนบอกว่าเทควันโดดีกว่า แต่ผมจะบอกให้ทุกคนในห้องนี้ ได้คิดใหม่นะครับว่า ศิลัตหรือมวยหรือเทควันโดอะไรก็ตาม ถ้าเขาซ้อมไม่ดี คิดว่าเก่งไหม อ่าผมคิดว่าไม่เก่งแต่ถ้าเกิดว่าเขาตั้งใจซ้อมไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ไหนๆก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเทควันโดมวยไทยหรือแม้กระทั่งไทเก๊กศิลป์ทั่วไป ถ้าตั้งใจซ้อมขยันซ้อมก็เก่งไม่แพ้ศาสตร์อื่นๆเหมือนกัน ดังนั้นคนที่คิดว่ามวยไทยดีเสมอ เปลี่ยนความคิดได้นะ โอเคครับเมื่อกี้ก็ ส่วนหนึ่งจากการได้รำ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง ถ้าเกิดว่าผมกำลังรำอยู่แล้วเกิดเขา มาเตะผมหรือต่อยผม ถามว่าการได้รำนั้นใช้ตอนไหน อ่าครับนี่คือส่วนหนึ่งจากการได้รำการรำไม่ได้หมายความว่ารำแล้วสวยอยู่เฉยๆไม่ แต่ทุกการรำนั้นคืออาวุธ เราจะ อ่ารำฮึบ อ่ารำถามว่าที่ผมทำอย่างเงี้ย มันคือตอนไหน อ่าที่อย่างเงี้ยสมมติว่าเข้าต่อย อ่าครั้ง มันคือตอนนี้ครับ อ่านึกภาพไหม บางคนบอกรำอะไรแบบนี้นี่ เออไม่เข้าใจนี่อ่า อ่ะ ผมก็สอนเขาว่าทำอย่างนี้นะอ่าต่อไป อันนี้คือจบที่อยู่ในการได้รำต่อไปจะสอนการป้องกันตัวสำหรับผู้หญิงแล้วก็ มุสลิมินมุสลิมะอื่นๆนะครับ ปกติแล้วมุสลิมะมักจะถูกจับมือจากผู้ชายนิสัยไม่ดี นะ ถามว่าทำยังไง คนบ้านเราหรือว่าคนทุกที่นั่นแหละมักจะคิดว่าสะบัด ปล่อยนะไม่ใช่นะ ไม่ใช่ไม่ใช่นะ ไม่ตัวเองปล่อยนะต่อยไม่ใช่นะ วิธีคือ ตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ยแต่เล็กจนโตเราไม่เคยคิดว่า วิธีการหมุนมือแบบนี้ทำให้มือเขาหลุดได้ ไม่เคยมีใครคิดผมเองก็เหมือนกันก่อนที่จะเล่นศิลัตผมไม่รู้เลยว่าทำแบบนี้ได้ โอเคถ้าโดนจับนะสมมติว่าผมเดิน ผมเดินมาเนี่ยแกว่งมือแล้วเข้ามาจับเนี่ย เอ้ยทำยังไงสะบัด ไม่ไปสัญชาตญาณผู้หญิง สะบัดไม่ใช่อ๋อครับหมุน ไม่ไปอีกหมุนครับ อ่า แต่ถ้าเกิดว่าอยู่เฉยๆเนี่ย มันไม่ไปแต่ถ้าเกิดว่าเราหมุนเมื่อไหร่ มันร่างกายเราเนี่ย เมื่อเราขยับแน่นอนสมอง ก็ต้องขยับตามความคิดเขาก็จะเปลี่ยนตามเขาคงไม่ความคิดเขาคงไม่หยุดอยู่นิ่งแน่นอนดังนั้นปฏิกิริยาของร่างกายก็จะต้องตอบโต้ อ่าครับแล้วก็ต่อไป โดนกอดคอ กอดคอนะครับอย่างแรกคือหาช่องหายใจให้ตัวเองถ้าเขาถ้าเขากอดคอแน่นรัด หายใจไม่ออก จะตายแล้ว หายใจไม่ออกนะ ก็ต้องหาช่องก่อนแล้วก็ดึง บางคนบางคน ไม่มีจังหวะที่เดี๋ยวเดี๋ยว บางคนไม่มีไม่มีจังหวะที่จะงัดนะ ก็พยายามขยับตามแล้วก็จับให้ติดเมื่อจับติดถามว่าทำยังไงบางคนบอกเอาดึงสิกัดสิใช่ไหมกัดก็ได้ถ้าคุณมีแรงกัดพอแต่ผมคิดว่าใช้วิธีอื่น ก้าวถอยหลัง อ่าสมมติว่าเขาถอย ปุ๊บเราถอยถอยปุ๊บพอถึงจังหวะเราล็อกขาข้างหนึ่งปุ๊บก้าว อ่าอย่างแรกเลย กระตุกเนี่ย หลุด อ่า ต้องใช้แรงเหมือนกันนะ อ่าเอา เอาเอาใหม่นะ ชัดๆนะ หนึ่ง หลุด อ่า ต่อต่อตีกี่ เออเอาเอา เอามาทำไม อ่ะต่อไปกอดเอว
อ่า เดี๋ยวนะ อ่ะต่อไปนะคนที่ ยึดกำแพง สมมติว่ามีกำแพงแล้ว อยู่มาคนลงจากนี้ ถามว่าทำไงเหมือนกันเหมือนเดิมหาช่องหายใจ เปิดถ้าเปิดนี้ไม่ได้เอาเอาตัวลงดันขึ้นแต่อย่าลืมว่ากระดูกคนเมื่อมันติดข้อแล้วมันไม่สามารถไปต่อได้ มันจะบีบตัวเองเข้า แม้กระทั่งคนที่แข็งแรงก็ตาม กล้ามเนื้อกับข้อมีส่วนที่อันตรายเปิดช่องหายใจ จับได้ลากลงมา วิธีง่ายๆที่ใครก็ ไม่คิดว่าจะทำได้ แม้กระทั่งผมเอง ทำไม หนึ่งเปิดเปิดช่องจับนะบางคนเปิดนี่ไม่ไม่ไป ถามว่าทำไงจับคอเขาก่อนพอจับคอแล้วมันเกิดแรงดึงแล้วเราก็เปิดแขนเราให้กว้าง กดเขาลงมา แค่นี้เอง แล้วเราจะดึงหูก็แล้วแต่เลย โอเค มา เดี๋ยวนะแล้วก็ คนที่ สมมติว่ามีด อย่างแรกคือให้มีดหรืออาวุธออกห่างจากตัวเราก่อนเราต้องดูก่อนว่ามีดเขาอยู่ตรงกลางหรือว่าอยู่ด้านข้างหรือว่าอยู่ด้านนี้นะ พยายามหาจุดที่ มีเนื้อที่ให้ร่างกายเราขยับได้มากที่สุดไม่ใช่ว่ามีดอยู่ตรงนี้เราหันมาหาทางนี้ เพราะว่าพื้นที่ของเราเอาส่วนที่กว้างเนี่ยเอาให้ตัวเองปลอดภัยไว้ก่อน ผมดูห่าง ผมว่าอยู่ตรงกลาง เอาให้ห่างก่อนนะ ยก เอามีดออกให้ห่าง หนึ่ง ทำให้ร่างกายเขาตกใจ สองเมื่อตกใจเกิดอะไรขึ้นเราไปแกล้งเพื่อนดูอย่างเงี้ย หัวเขาจะลงลงปุ๊บ แล้วแต่เราจะลากลง อ่า ใช่ โอเคครับ ต่อไปแค่นี้เราจะสาธิตป้องกันตัวผู้ใหญ่นะครับ ใครสนใจกีฬาปัญจศีลสามารถติดต่อได้ที่มหาวิทยาลัยปัตตานี แล้วก็เครือข่ายซันตารออยู่ที่โรงเรียนสวนสวรรค์ครับ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับก็ขอญะซากัลลอฮุคอยรอนนะครับสำหรับเยาวชนทั้งสองนะครับลำดับต่อไปนี้นะครับขอเรียนเชิญนายนิอิรฟานอาเวนะครับมอบทุนการศึกษาแล้วก็ของที่ระลึกให้กับเยาวชนทั้งสองสองท่านนะครับ ก็เราก็ได้รับ ความรู้เล็กน้อยนะครับสำหรับ ถือว่ามากเลยทีเดียวนะครับสำหรับศิลปะป้องกันตัวนะครับศิลัตนะครับใครที่สนใจก็สามารถที่จะสอบถามกับเยาวชนทั้งสองท่านได้นะครับหลังจากนี้นะครับก็ รู้สึกว่ามันจะ รุนแรงไปนิดนึงนะครับก็น่าจะมีเคืองกันเล็กน้อยนะครับ ครับ ก็ ครับก็ขอจะตะกอลลอฮุคอยรอนนะครับ ลำดับ